มาฝึกโชคดีปีนต้น เอามาฝึกน้ำโชคปีนต้นไม้ค่ะ แล้วเอามาลองปีนต้นไม้ต้นมะเดื่อหน้าบ้าน เอ้า หักแล้ว <laughs> คือเก่งแต่จะเอาไปเฮ็ดฮังเดี๋ยวลูก จะไปซ่อนตรงไหนลูก หักด้วย ไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูหนูหักยังไง ฝึกไว้ ฝึกไว้ลูก อีกหน่อยไปอยู่กับเขา เขาให้หนูไปอยู่ป่าแล้วนะ ฝึกนิดๆหน่อยๆ มันไม่ไปไหนหรอก หนูต้องไปดูแลปีกหนูอีกข้างหนึ่งก่อน แล้วหนูได้ไปแน่นอน ตายแล้วจะไปอยู่ยังไงตัวเดีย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 วดายอย่างเงี้ย ตัวเมียเดี๋ยวก็มีแฟน เดี๋ยวตัวเมีย ฝึก Bravissima, brava, brava Kika. Dove metti via? Dov'è? Vai su, dov'è? Prova. หัดจับกิ่งไม้จะได้กระโดดเป็นตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก อยู่ข้างหลังมันไม่ไปไหนนะลูก เก่งแล้วเนี่ย ฝึกสัก 2-3 วันก็เก่งละ Brava, brava Kika. ไหนแม่ดูสิ ฝึกหนูซะหน่อย เดี๋ยวแม่จะไปกวาดบ้านแล้ว จะไปกวาดขยะข้างหลังบ้านหนูออกแล้ว รกจัง ไปล้างออกดีกว่า มันยังไม่ล้างหรอก เดี๋ยวมันจะหมดกลิ่น เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้ก่อน ไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูสิ หนูทำอะไรลูก หนูทำอะไร ต้องจิกอย่างนั้นเลยเหรอลูก ต้องจิกต๊อกต๊อกเลยเหรอลูก แต่แม่ ต้องจิกแบบต๊อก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 เลย มาแล้วเหรอ มาสิ มาสิ มาให้แม่ดู ไหนดูสิ นั่งเลย ขี้เกียจ นั่งเลยลูก ไปไหนลูก ขึ้นข้างบนไหม ขึ้นข้างบนไหม ฝึกขึ้นข้างบนกระจุ้มกระจิ้ม จ้ำ โดดไปโดดมา ใกล้จะเป็นละ เดี๋ยวแม่สอน เดี๋ยวแม่สอนอีก ไปตรงนี้ไหมลูก ไปตรงนี้ไหม ตรงนี้ก็สูงนะลูก ตรงนี้ก็สูง ตก สู้ สู้กว่า มีฟรุต มีอะไรผลไม้เยอะแยะตรงนั้นอ่ะ อุ้ย นี่ไง หักออกเรียบร้อย มีความเก่งกาจสามารถด้วย <laughs> ห้ามอมเอาไว้ด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่จะกินนะ อมเอาไว้ เอากิน ไม่อม คายออกแล้ว ตกแล้ว จะไปต่อกัน จะเอาน้ำลายต่อฮังบ่ มันจะเฮ็ดได้บ่ <laughs> ตัวเล็ก <laughs> Brava เขาชอบเอาไม้กิ่งแข็งๆเนี่ยไปสร้างเป็นบ้าน เป็นรังเขา รังเขาไม่เหมือนชาวบ้านนะ รังเขาเหมือนเขาเอาสานไม้เศษที่เขานั่นแหละ ใหญ่ๆแบบนั้นแหละ เขาเอาไปสานกัน ดึงกันไปดึงกันมา เอาขางัดแล้วก็สอดกันไปสอดกันมาก็เป็นรัง เก่งนั้นน่ะ แล้วนู่นเห็นไหม มันจะไปยัดใส่ใบไม้ <laughs> ไปยัดใส่ใบไม้นั่นไหม มันจะเสียบลงไปแล้ว จะเสียบไหนแล้วลูก <laughs> บราว่าจังมาให้แม่ดูไหนจะทำตรงไหนตามใจอยากทำรังไว้ตรงไหนก็ทำสิทำเองเลย ทำเองเลยอยากทิ้งเอาทิ้งให้แม่ได้ไง แม่ต้องเก็บให้เหรอเนี่ย ของน้องลูกน้องเล่นคุณน่ะมันหักมันเก่งด้วยนั่นน่ะ ตอกตอกโอ้ยสับเลยเหรอลูก สับเลยเหรอลูกแข็งแรงแท้ สับเลยไปเลย หาบิดใหม่โอ้ยงัดใหญ่เลยจุนครับออกมา ยุงก็กัดแม่แต่เช้าเชียว มันเป็นต้นยางแล้วไม่ใช่ต้นไม้ พี่จุนพี่จุนอยู่ข้างล่างพี่จุน พี่จุนก่อกวนตามน้องพี่จุนครับ จุนไม่ต้องอิจฉาน้องแล้วลูกเดี๋ยวน้องไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แอบดูพี่จุนแอบดูพี่จุน พี่จุนไปไหนแอบดูพี่จุน ตามไปกวนเขาเขากัดเอาเด้อ นั่นนะเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยเอาเข้าไป ต๊อกต๊อกเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย ฝึกสักหน่อยแต่ไม่ค่อยมีแดดหักให้ได้ไหมนั่นมันยังไม่แห้งนะลูก แม่เป็นคนเอาออกเองมันแข็งเด้อ มันแข็งเด้อแล้วจะมากับแม่มาทำไมอะ หาอะไรจะทำอะไร ไปอีกสิไปอีกสิ โอ้ยหางนี่เนาะแอบดูหางหนูดีกว่าแอบดูหางหนูยาวมากเลย โชว์ตูดด้วย ขนปุกปุยเดี๋ยวขนปุกปุยก็หลุดหมดก็เหลือแต่ขนจริงออกมา คนนี้มันคนเด็กหน่อยอุยุอยู่โอ้ย มันได้จีใหญ่ ตัวแม่เสร็จแล้วมันก็ฟูฟูชอบกล <laughs> ไม่ใช่งูไม่ทำฟูฟูเฉยๆ เห็นกางเกงไล่งูบ่ได้เด้อกางเกงใดไข่ๆงูเหลือมกับงูสิงสิงที่มันไล่งูไล่งูดำขาวตัดกันหน่อยๆอ่ะคืองูบ้านเฮาสิงูสางูอย่างงูทั่วไปอ่ะ งูเห่างูอย่างอะไรเป็นลายผสมกันนะ ลายเนี่ยจังหน่อยแล่นหนีเลยเด้ <laughs> กับไล่งูเหลือม <laughs> ธรรมชาติเขาส่งไปในสมองคอมพิวเตอร์ DNA สัญชาตญาณของการอยู่รอด มีแต่เราคนเรานี่แหละโคตร ไม่อยากพูดเลยพวกเราเองนี่แหละ ไม่ธรรมดาซูเปอร์ จะว่าซูเปอร์ไม่ดีก็น่าจะใช่ <laughs> ของเขาสัญชาตญาณของเขาก็แค่กินใช่ไหมลูก กินเฉยๆใช่ไหมลูกกินแล้วก็ทำรังออกลูกมาให้คนอื่นกินมั่ง <laughs> เรานี่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าลูกตัวเองนี่หวงยังก็ นักหวงหนา <laughs> ใช่ไหมลูก เขาก็กินใส่ดงใส่เดือนตอนน้อยๆตอนนี้มันไม่กินแล้วเนื้อมันก็ไม่ค่อยกิน มันทมออกมันคายออกคนเดียวมันกินผลไม้กินพวกแมลงเขากินเขานะ เขากินเราเรากินเขาอ่ะลูกเอ้ยอย่างนี้แหละ พวกแม่ยิ่งกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย จากกระเบือยันเรือรบพวกแม่ เลี้ยงไปเลี้ยงมา เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวโพดละ เลี้ยงหมดเลยจะได้ไม่กินสักอย่าง โอ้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  ทำไมหรออันนี้เหรออันนี้มันดึงได้ไหมแม่ช่วยไหมลูกแม่ช่วยไหม แล้วหนูจะดึงเองเนี่ยเดี๋ยวแม่ช่วยโอ้ยใครจะแข็งแรงวะแม่ก็แข็งแรงแต่ว่าหนูแข็งแรงกว่าแม่นะดูสิมันจะทำได้ไหม แม่ช่วยไหมลูกแม่ช่วยไหมช่วยไหม ทำเองดึงเองสิดึงเลยดึงได้ไหมออกกำลังกายคอเยอะๆจะได้แข็งแรงไปอยู่ข้างนอกจะได้ช่วยตัวเองได้จะได้ดูแลตัวเองได้เอาสิ แล้วหนูจะไปอยู่ไหนลูก อยากให้อยู่ด้วยอยู่แต่ว่ามันก็ จะเหนื่อยหน่อยมันจะขี้ไงขี้เยอะไปอยู่ป่าเขาก็ขี้ทุกที่ไปบินตรงไหนก็ขี้ตรงนั้นก็ไม่เห็น <laughs> ใช่ไหมลูก อยู่ต้นไม้กลางคืนขี้เยอะนอนขี้เต็มพื้นที่เลย ใช่ไหมตัวเล็ก ไหนแม่ดูหน้าหน่อยสิไหนแม่ดูหน้าสวยๆของหนูให้เขาดูหน่อยลูกแม่ขอดูหน่อยพี่เขาละ ไม่จะเอาอะไรมาซ่อนแม่เอาเม็ดข้าวมาจิ้มซ่อนไว้ในเนี่ยเพิ่นไปเอาข้าวเพิ่นก็มาซ่อนไว้ในนิ้วเฮาไหมเอามาซ่อนไว้นี่ ไปเอามาหลายๆอันแล้วก็มาม้วนซ่อนลงศอกนิ้วนี่ <laughs> เอามาเก็บไว้ <laughs> เอามาให้แม่วันนี้แม่จริงไปหาละเขาลานท้องไปเอาให้แม่เลยปะ เอามาหลายๆเส้นมือละ 2-3 เส้นแม่สิพาไปขายเฮ็ดเนียน <laughs> Brava bimbetta เก่งแล้วเห็นไหมแม่พาหนูมาเนี่ยหนูจะได้ฝึกโดดไปโดดมาบนต้นไม้ นั่นแหละอย่างนั้นแหละต้องเรียนรู้อย่างนั้นแหละโอเค ลองขึ้นข้างบนดูสิลูกลองขึ้นข้างบนสิ ไว้ซูมปอเบปะ เออนั่นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตกใจตกใจกลับมาได้ยินเสียงคน คนอื่นไม่ใช่แม่กลัวกลัว คนอื่นไม่ใช่แม่กลัวบลาว่าอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละลูกมันต้องกลัวอย่างนี้แหละมันถึงจะใช่ ต้องกลัวแบบนี้แหละถึงจะใช่บลาว่า ต้องอยู่ใกล้ๆแม่แล้วกลัว ใกล้พี่จุน แล้วพี่แดงจุนไปไหนอ่ะ พี่แดงเนี่ยพี่แดงพี่แดงกินข้าวยังลูกน้องลูกน้อง น้องลูกน้องลูกน้องพี่ก็ละน้องบราว่าเลย มันรู้มันไม่ทำอะไรน้องมันเฝ้าน้องด้วยนะรู้จะตายเด็กพวกนี้ขยะอีกแล้วว่าจะไปเก็บขี้นก <laughs> เอามาวางไว้ตรงนั้นอีกแล้ว ดูสิใครทำอะไรอ่ะ ใครเขาทำอะไรดูแลขนแต่มันไม่ชัดเลยกล้องมามา ตามมีตามเกิด พอได้เป็นที่ระลึก โอ้ย ขดมันใจแม่แล้วเนาะไม่อยากผาก ขนปุกปุยแท้ขนมันยังไม่โตขนมันก็ยังปุยปุยอยู่ โตอยู่แต่ว่าขนทำไมมันปุยกว่าชาวบ้านชาวช่องจัง โชคดีไม่เห็นขนปุยเหมือนหนูเลยลูก หนูนี่อะไรนี่อุ้ยโยอยู่โอ้ยผู้หายครับ โชคดีเขาเรียบไปตามตัวของหนูมันคนอะไรของหนูเนี่ย หืม ปราวะ มันอยู่ใกล้ๆเลยนะปราวะ จี กว่าซะกว่าซะแช่ ดูวะ แต่ไม่ได้เลยแก๊กแก๊กโอ้ยเดี๋ยวแม่ดูหางกินหางหน่อย กินหาง กินยังไงวะ นั่นน่ะ ไม่ชัดเลยกล้องมันนะ <laughs> ขีดคอขีดคอ ขีดคอด้วยกันนะโอ้ยซอกนั้นซอกนี้ ขีดคอด้วย ไม่ชัดเลยกล้องหมาโอ้ยเอาแบบมัวๆเนี่ยนะเนาะค่ะ วาสนากล่อง <laughs> วาสนากล่องเจี๊ยแก๊กแก๊ก ใครเหรอลูกใครเหรอ ให้แม่ดูแม่เก็บเอาไว้เก็บลง YouTube เอาไว้เยอะๆหนูไม่อยู่แม่จะได้เข้าไปดูคิดถึงอยู่เด้อ พี่โชคดีไม่ค่อยได้ถ่ายเลยหนูนี่ได้ถ่าย พี่โชคดีพอออกจากตรงนั้นได้ก็พึบขึ้นหลังคา ไปนอนต้นไม้ไม่กลับมาอีกเลยมาตอนเช้า พ่อแม่พามาเป็นพวงเลยเด็กสวดๆเลยบินเจิดซ้ายเจิดขวาแล้วก็พากันไป <laughs> เป็นนกที่มีความจำสูงแล้วนี่ใครเลี้ยงมันจำได้หมดนะ นานๆมันจะแวะมาแต่นี่คงไม่ได้แวะมาถ้าไปที่อื่นมันก็แวะไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันต้องไปอยู่ป่าอื่นแล้ว คิดถึงแม่ตายเลยใช่ไหมลูกคิดถึงหมาม่าตายเลยหมาม่าคิดถึงหนูอยู่แต่หนูจะคิดถึงหมาม่ามากกว่าเด้ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยหนูจะเข้ามาบ้าหาแม่ได้ ถ้าไปที่อื่นหนูคงเข้ามาไม่ได้หรอกไปอยู่ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน พรุ่งนี้เดี๋ยวโทรหาแล้ว โทรหาแล้วอีกหน่อยก็นั่นขนมันปุยขึ้นมา เกล็ดขาวๆร่วงออกมาใช่ไหมลูกกรีดกรีดเข้าไป สวยนะเนี่ยน่ารักน่ารัก เมื่อเช้าเต้นจำกระจกปักบันหนึ่งอยากเข้าบ้านบอกแล้วพอเริ่มโตมันจะไม่ค่อยอยู่ข้างนอกมันอยากอยู่ด้วย ฉลาดเหมือนหมาเลยไม่ใช่เหมือนนก เห็นไหมดูสิหัวฟูฟูฟูของหนูเนี่ย หัวฟูใหญ่เลยหรอฟูฟ่องเลยเนี่ยแม่ดูสิเห็นแม่ดูสิ ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยลูก ฟูใหญ่เลยเนี่ยขนหนู ดูพี่จุด <laughs> ทะเลาะกัน พี่แดงหวง หวงอะไรวะ พี่แดงหวงอะไรวะ พี่แดงหวง หวงมากเลย พี่แดงหวงอะไรวะ ฮะ ใช่ไหม ไปก่อน นั่งอยู่ตรงนี้ลูกนะ นะ ต้องอยู่ตรงนี้นะ โอเคแล้วนะ ไปก่อนนะ ไปก่อนค่ะ บราว่าก่อน บราว่าก่อน ไปตาหวานก่อน ไปปิ๊บปิ๊บก่อน บราว่าปิ๊บปิ๊บก่อน ปิ๊บปิ๊บ บราว่า